สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ขานรับคำสั่งการนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ตรวจสอบรถผลิตน้ำดื่มของเทศบาลเมืองลพบุรี ให้พร้อมใช้งานได้อยู่เสมอ พร้อมเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่เครื่องจักรต่างๆ ให้พร้อมช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่หากเกิดภัยแล้งค่ะ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการตรวจสอบรถผลิตน้ำดื่มของเทศบาลเมืองลพบุรีที่มีอยู่ตามคำสั่งการของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ให้มีความพร้อมในการใช้งานได้อยู่เสมอค่ะ หลังจากการประชุมหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีประจำสัปดาห์ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีความห่วงใยในสถานการณ์ภัยแล้ง ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือไว้ล่วงหน้า โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ก็ได้ขานรับคำสั่งการดังกล่าว โดยได้มีการตรวจสอบรถผลิตน้ำดื่มของเทศบาลเมืองลพบุรี ให้มีความพร้อมในการใช้งานได้อยู่เสมอ รวมทั้งได้มีการตรวจสอบสภาพรถบรรทุกน้ำ เครื่องสูบน้ำ อุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมถึงได้เตรียมการจัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ให้พร้อมช่วยเหลือประชาชน หากเกิดภัยแล้ง ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อม ป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำ รวมถึงการเฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศ สภาพน้ำ ปริมาณฝน และปริมาณน้ำในแหล่งเก็บน้ำ เพื่อให้สามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยเตรียมความพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรให้พร้อมใช้งานได้อยู่เสมอ และสร้างการรับรู้แก่ประชาชน โดยเฉพาะข้อมูลสถานการณ์น้ำ มาตรการบริหารจัดการน้ำของภาครัฐ เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการใช้น้ำอย่างประหยัด และทุกครัวเรือนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอตลอดช่วงฤดูแล้งค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติงานเชิงรุกออกเก็บกวาดขยะทำความสะอาดเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ขอความร่วมมือประชาชนนำขยะใส่ถุงดำมัดให้เรียบร้อย เพื่อความสะดวกในการเก็บของเจ้าหน้าที่ รวมทั้งป้องกันสุนัขแมวคุ้ยเขี่ยทำให้เป็นภาพที่ไม่สวยงามด้วยค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทำความสะอาดเก็บกวาดขยะ รวมทั้งทำความสะอาดถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแนวทางปฏิบัติงานเชิงรุกตามที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้นโยบายไว้กับคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้ไว้คือการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีก็ขานรับนโยบายดังกล่าว โดยได้จัดส่งเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยอุปกรณ์ออกปฏิบัติงานทันที และได้ดำเนินการเก็บกวาดขยะในถนนสายหลักสายรองที่สาธารณะ โดยในครั้งนี้ได้ดำเนินการบริเวณชุมชนวัดคลองสายบัวทำความสะอาดเก็บกวาดขยะบริเวณถนนนารายณ์มหาราชจากสระแก้วถึงศาลพระการ รวมทั้งการทำความสะอาดจุดให้อาหารลิงเป็นต้น ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีขอความร่วมมือประชาชนนำขยะใส่ถุงดำมัดให้เรียบร้อย เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บของเจ้าหน้าที่ รวมทั้งป้องกันสุนัขแมวคุ้ยเขี่ยทำให้เป็นภาพที่ไม่สวยงามค่ะ ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ลพบุรีเมืองสะอาดน่าอยู่ ประชาชนมีความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งต้องดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ และยังเป็นหนึ่งในภารกิจภายใต้นโยบายการบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ได้แถลงต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี คือการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยได้บูรณาการร่วมกันกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ออกสำรวจพื้นที่ที่รับผิดชอบ ว่าถนนเส้นไหนที่มีหญ้าขยะมูลฝอย ที่เป็นเหตุให้ไม่สวยงาม ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้แจ้งเข้ามาที่เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเทศบาลเมืองลพบุรีจะจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการแก้ไขในทันทีค่ะ เพื่อให้ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีความสะอาดสวยงาม โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้ยึดถือและปฏิบัติตามในการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง ซึ่งถือว่าเปรียบเสมือนบ้านของตนเอง พร้อมที่จะต้อนรับทุกคนที่มาเยือนแล้วรู้สึกประทับใจกับการเห็นในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามน่ามองอีกด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ